ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Learn Lightning Your shortcut to brilliance.
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Learn Lightning ช่องที่จะพาคุณพบกับเส้นทางทางลัดสู่ความยิ่งใหญ่ของความรู้ เราเข้ามาเพื่อเปิดประตูสู่โลกของความรู้ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และน่าสนใจในวันนี้เอง Learn Lightning คือสถานที่ที่เราช่วยคุณค้นพบสาระสำคัญของหนังสือ ในเวลาไม่กี่นาที เราเชื่อในแนวคิดของ Your Shortcut to Brilliance หรือเส้นทางทางลัดสู่ความยิ่งใหญ่ ที่จะช่วยให้คุณได้รับความรู้และความเข้าใจโดยไม่ต้องใช้เวลาอย่างมาก ทุกความรู้ที่สำคัญก็อยู่ที่นี่ พวกเราเริ่มต้นในการสรุปและแชร์สาระสำคัญจากหนังสือ และแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย เราขอเป็นเครื่องมือให้คุณสามารถรู้ความรู้สำคัญอย่างรวดเร็ว และอย่างสร้างสรรค์ ด้วย Learn Lightning คุณจะได้รับการสรุปที่ครอบคลุมและเข้าใจง่าย เพื่อเพิ่มความรู้ของคุณครับ สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวของความสำเร็จ ที่นำเสนอเรื่องราวของบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับโลก วันนี้เราจะมาสำรวจบทที่ 2 ของหนังสือ Li Ka-Shing จากชายขายดอกไม้ ผู้กลายเป็นมหาเศรษฐี ซึ่งเราจะพูดถึงเรื่องของสติปัญญา และการใช้ความสามารถในการทำธุรกิจ หนังสือเล่มนี้ย้ำว่า การทำธุรกิจไม่จำเป็นต้องมีวุฒิการศึกษาสูง สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ การใช้พลังทั้งหมดที่มี และการทุ่มเทให้กับธุรกิจอย่างเต็มที่ Li Ka-Shing สอนเราว่าความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของการศึกษาที่ได้มา แต่เป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง และการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง Li Ka-Shing เชื่อว่า การทำธุรกิจต้องใช้ความคิดพลิกแพลง นั่นหมายถึงการคิดอย่างสร้างสรรค์และปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา ความสำเร็จไม่ได้มาจากการมีสติปัญญาสูงเท่านั้น แต่จากการลงมือปฏิบัติจริง และการเรียนรู้จากสังคม ในขณะที่บางคนมองว่าความสำเร็จมาจากการศึกษาในมหาวิทยาลัย Li Ka-Shing มองว่า ความสามารถมาจากการฝึกฝนและการลงมือทำ เขาเน้นย้ำถึงความสำคัญของการทำงานหนัก การพัฒนาตนเอง และการทุ่มเทเต็มที่เพื่อให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ อีกบทเรียนที่เราสามารถเรียนรู้ได้จาก Li Ka-Shing คือ การมองเป้าหมายอย่างแม่นยำและไม่ล้มเลิกกลางคัน เมื่อคุณตั้งเป้าหมายแล้ว สิ่งสำคัญคือการควบคุมจิตใจให้มั่นคง และมีความมุ่งมั่นในการทำงานให้บรรลุเป้าหมาย นั่นคือวิธีการทำให้ความฝันเป็นจริง Li Ka-Shing ยังเชื่อในความสามารถของคนในการกำหนดโชคชะตาของตนเองมากกว่าการเชื่อในเรื่องฮวงจุ้ย เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าความขยันและการทำงานหนักสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมให้ดีขึ้นได้ ในปี 1995 Li Ka-Shing ตัดสินใจขยายกิจการครั้งแรก โดยการเช่าห้างสรรพสินค้าที่ปิดตัวไปและเปลี่ยนเป็นโรงงาน แม้จะมีผู้แนะนำว่าฮวงจุ้ยของถนนไม่ดี แต่ Li Ka-Shing ยังคงยืนยันในการเปิดโรงงานและทำให้ดีที่สุด เขาเชื่อว่าความขยันและความทุ่มเทสำคัญกว่าการเชื่อในสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ และผลลัพธ์ก็คือ โรงงานของ Li Ka-Shing ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วภายในเวลาเพียง1เดือน สามารถหาเงินได้เพียงพอสำหรับการบริหารโรงงานได้ถึง 2 ปี ซึ่งแสดงให้เห็นว่าฮวงจุ้ยหรือโชคดีนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามพลังและความมุ่งมั่นของคนที่ทำงาน ดังนั้น สำหรับผู้ประกอบการและนักธุรกิจทุกคน การใช้สติปัญญาและการมุ่งมั่นในการทำงานเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ความรู้สึกถึงคุณค่าของเวลา การมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน และการไม่ย่อท้อจะช่วยให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จได้อย่างมั่นคง ขอบคุณที่ติดตามฟังของเราในวันนี้ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปเพื่อรับฟังเรื่องราว และบทเรียนที่น่าสนใจจากหนังสือ Li Ka-Shing จากชายขายดอกไม้ ผู้กลายเป็นมหาเศรษฐี หากคุณชอบตอนนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน เราขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งที่คุณมาเยือน Learn Lightning และร่วมเดินทางของความรู้กับเราครับ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด และความรู้เป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดที่คุณสามารถลงทุนได้ในชีวิตของคุณ และเรายินดีที่ได้มีส่วนร่วมในการเสริมสร้างความรู้ของคุณ อย่าลืมติดตามเราและกดแชร์และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราในการสร้างความรู้และสาระสำคัญในอนาคตครับ ขอให้คุณมีความสุขและความสำเร็จในการเรียนรู้ของคุณ พร้อมกับ Learn Lightning อยู่เสมอ เป็นเพื่อนคุณในการสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำและการเติบโตที่น่าพึงพอใจ หากคุณมีคำถามหรือความคิดเห็นใด ๆ โปรดแสดงในกล่องความเห็นด้านล่าง และอย่าลังเลที่จะแบ่งปันความรู้และความเห็นของคุณกับเราครับ ขอขอบคุณอีกครั้ง และขอให้คุณมีวันที่เต็มไปด้วยความรู้และความสำเร็จ ความยิ่งใหญ่ในการเรียนรู้ ขอบคุณและสวัสดีครับ